เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระผมสุทนต์กล้าการขาย สมาชิกวุฒิสภา ขอถือโอกาสนี้ส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง และความปรารถนาดี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ปีใหม่นี้ เป็นปีแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในชีวิตของทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ทั้งกายและใจ มีพลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อก้าวผ่านทุกอุปสรรค พร้อมทั้งมีครอบครัวที่อบอุ่น และชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ในปีใหม่นี้ ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมกันสร้างสังคมที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความสามัคคี และการแบ่งปัน เพื่อให้ประเทศไทยของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่ง สุทนต์กล้าการขาย สมาชิกวุฒิสภา